สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อ Medical Misinformation Detection System ค่ะ หรือว่าระบบตรวจสอบข้อมูลเท็จทางการแพทย์ มีสมาชิกได้แก่ นายโชติพงษ์ แสงขุนทด และนางสาวปริชญา เกิดหนุนวงศ์ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์กนกวรรณ อัจฉริยะชาญวณิชค่ะ การนำเสนอประกอบด้วย 5 หัวข้อหลักได้แก่ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. ทฤษฎีและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีการดำเนินงาน 4. ผลการดำเนินงาน 5. บทสรุปและการพัฒนาต่อ หัวข้อที่ 1 ที่มาและความสำคัญค่ะ มาจากการสังเกตของผู้จัดทำที่พบว่าปัจจุบันคนนิยมอ่านข่าวทางสื่อสังคม หรือว่าทางโซเชียลมีเดียเนื่องจากสะดวกและรวดเร็วในการเข้าถึง อีกทั้งพฤติกรรมการอ่านหรือว่าการรับข้อมูลข่าวสารของคนนะคะไม่ได้มีการไตร่ตรองข้อมูลหลังจากการอ่านเท่าไหร่นัก เนื่องจากมนุษย์มีแนวโน้มที่จะเชื่อในสิ่งที่เชื่อ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตนคิดว่าถูก ด้วยเหตุนี้จึงก่อให้เกิดผลกระทบที่ตามมาค่ะ โดยเฉพาะกับข่าวทางด้านการแพทย์ที่แพร่กระจายในสื่อสังคม ได้แก่การรับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาด หรือว่าได้รับความตื่นตระหนกต่อการใช้ชีวิตได้ค่ะ เช่นข่าวเรื่องไวรัสโคโรนาที่เคยมีบอกว่า สามารถติดโคโรนาผ่านการมองตาได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้ที่พบเห็นค่ะ ทั้งนี้นะคะทางผู้จัดทำจึงคิดที่จะสร้างระบบตรวจสอบข้อมูลเท็จทางการแพทย์ขึ้นค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการรับข้อมูลข่าวสารอย่างไม่มีสติ แล้วก็เป็นส่วนช่วยมนุษย์ในการตัดสินใจเลือกรับข่าวสารได้ดียิ่งขึ้นจากการวิเคราะห์ข่าวสารด้วยระบบนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. ศึกษา Natural Language Processing ค่ะสำหรับการตัดคำและคัดแยกคำจากประโยคที่เข้ามาในระบบค่ะ 2. ศึกษา Machine Learning ในการจำแนกข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลที่รับเข้ามาในระบบค่ะ 3. ศึกษาฟีเจอร์ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการจัดกลุ่มข้อมูลทางการแพทย์ในภาษาไทยค่ะ ว่าข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มจริง หรือว่าเป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มเท็จค่ะ 4. ศึกษา Flask ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชัน framework สำหรับภาษา Python ค่ะ 5. พัฒนาระบบเพื่อตรวจสอบข้อมูลที่รับเข้ามาว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือไม่ ขอบเขตโครงงานนะคะ 1. ผู้จัดทำเลือกวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทางด้านการแพทย์ เนื่องจากส่งผลกระทบจากการเผยแพร่โดยที่ไม่ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ 2. มุ่งเน้นในการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทางด้านการแพทย์ที่เป็นภาษาไทยเท่านั้น 3. จัดทำระบบเป็นเว็บแอปพลิเคชัน โดยที่ผู้ใช้งานสามารถมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลที่น่าสงสัยได้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ผู้จัดทำได้มีขั้นตอนการดำเนินงานอยู่ 10 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ซึ่งในโครงงานหนึ่งนะคะ ผู้จัดทำได้กำหนดไว้ว่าจะทำถึงการสร้างแบบจำลองในการวิเคราะห์ข้อมูล และการออกแบบต้นแบบเว็บแอปพลิเคชัน หรือว่าตัว Mockup ค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ ทฤษฎีและเทคโนโลยีที่ใช้ค่ะ มีทั้งหมด 4 เทคโนโลยีหลักๆ ค่ะ 1. Natural Language Processing หรือ NLP ก็คือกระบวนการประมวลผลภาษาธรรมชาติค่ะ โดยเทคนิคที่นำมาใช้ในโครงงานมีทั้งหมด 3 เทคนิคด้วยกันนะคะ ได้แก่ 1. Word Tokenize ก็คือการตัดคำจากบทความ 2. Bag of Word ก็คือการนำคำที่ผ่านการตัดคำมาหาความถี่หรือว่าจำนวนคำที่พบในบทความ 3. Term Frequency Index Document Frequency หรือ TF-IDF คือการหาคำสำคัญในเอกสารค่ะ เทคโนโลยีที่ 2 นะคะ ก็คือ Machine Learning ค่ะ หรือว่า ML คืออัลกอริทึมสำหรับการเรียนรู้ของคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล โดยอัลกอริทึมที่ใช้ในโครงงานนี้นะคะ ผู้จัดทำเนี่ยได้เลือกเป็นอัลกอริทึมพื้นฐานที่ใช้ในการทำ classification ค่ะ ได้แก่ 1. Support Vector Machine 2. K-nearest Neighbor 3. Decision Tree 4. Logistic Regression 5. XGBoost ค่ะ โดยขั้นตอนการทำ Machine Learning นะคะ ผู้จัดทำได้ใช้กระบวนการ Data Science Life Cycle ของ Microsoft Azure ค่ะ โดยเริ่มจาก Business Understanding คือการเข้าใจปัญหาของเรื่องที่สนใจค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็น Data Acquisition and Understanding ค่ะ คือขั้นตอนการได้มาซึ่งข้อมูล การทำความเข้าใจข้อมูลเพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อค่ะ 3. Modeling ก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเทคนิค Machine Learning นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ได้แก่ Feature Engineering คือการจัดการข้อมูลให้มีประสิทธิภาพ Model Training ก็คือขั้นตอนการสร้างแบบจำลองจากข้อมูลที่ต้องการใช้ Model Evaluation ก็คือการประเมินผลแบบจำลองโดยพิจารณาจากความแม่นยำค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของ cycle นี้นะคะก็คือ Deployment ค่ะ การนำผลการวิเคราะห์ไปใช้งานต่อหรือเพื่อเอาไปนำเสนอค่ะ เทคโนโลยีที่ 3 นะคะก็คือ Flask ค่ะ เป็น framework ที่ใช้สร้างระบบที่ทำการเชื่อมต่อกับแบบจำลองข้อมูลค่ะ ส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายก็จะเป็น Python Library ค่ะ ทางผู้จัดทำได้ใช้ทั้งหมด 8 Library ด้วยกัน ได้แก่ Beautiful Soup Pandas SciPy PyThaiNLP NLTK sklearn Matplotlib และ XGBoost ค่ะสำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ผู้จัดทำได้ศึกษางานวิจัยทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกันค่ะ สรุปออกมาได้ดังตารางนี้เลยนะคะสำหรับเทคนิคที่โครงงานของเราได้นำมาใช้นะคะ เราก็ได้ใช้ในเรื่องของการใช้ NLP การใช้ Machine Learning ค่ะ อีกทั้งเรายังใช้การทำความเข้าใจพฤติกรรมการรับและการเผยแพร่ข่าวสารของมนุษย์อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่ 3 วิธีการดำเนินงานค่ะ ผู้จัดทำได้วิเคราะห์และออกแบบระบบใหม่ดังนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบจำลองนะคะ โดย พวกเราได้ออกแบบเป็น 3 ส่วนหลักๆ ค่ะ 1. Data Collection ก็คือการเก็บข้อมูลข่าวสารในอินเทอร์เน็ตค่ะ 2. Model Training ค่ะ ก็คือการนำข้อมูลที่จัดเก็บมาเรียนรู้ด้วยอัลกอริทึมทาง Machine Learning โดยประกอบไปด้วยอัลกอริทึม Feature Based และ Text Based ค่ะ จากนั้นนำไปทดสอบความถูกต้องค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Detection Part ก็คือการนำข้อมูลชุดใหม่มาทำการทำนาย โดยใช้อัลกอริทึมที่ผ่านการเรียนรู้มาแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะออกมาในรูปแบบความน่าจะเป็นที่ข่าวหรือบทความนั้นจะเป็นเท็จค่ะ สถาปัตยกรรมระบบนะคะ เมื่อผู้ใช้งานที่เข้ามาใช้งานในหน้าเว็บไซต์ จะสามารถเลือกดูข่าวได้ตามต้องการเลยค่ะ และหากผู้ใช้งานต้องการแสดงความคิดเห็นลงคะแนนความถูกต้อง หรือว่าใช้งานการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้ใช้งานคนนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ระบบก่อน และหากผู้ใช้ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ก็สามารถลงทะเบียนเพื่อสมัครเป็นสมาชิกได้ค่ะ เมื่อผู้ใช้งานต้องการวิเคราะห์ข้อมูลในระบบ ได้ทำการ input ข้อมูลไปแล้ว ข้อมูลจะทำการนำไปวิเคราะห์โดยแบบจำลองของระบบค่ะ ก็คือ Data Modeling และจะแสดงผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบความน่าจะเป็นที่ข่าวนั้นจะเป็นเท็จ จะมีปุ่มให้ผู้ใช้งานลงความคิดเห็นว่าคิดว่าข่าวนั้นจะเป็นจริงหรือเท็จ สุดท้ายระบบจะทำการบันทึกข้อมูลที่ผู้ใช้งาน input ลงในระบบ เพื่อจะนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ต่อค่ะ ส่วนในส่วนผู้ดูแลระบบนะคะ ผู้ดูแลระบบจะสามารถแก้ไขบทความที่แสดงหน้าเว็บไซต์ได้ บันทึกข้อมูลได้ และก็สามารถใช้งานระบบได้เหมือนกับผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ การออกแบบ Use Case Diagram นะคะ จะประกอบไปด้วย Actor ได้แก่ผู้ดูแลระบบ ผู้ใช้งานระบบ และแบบจำลองข้อมูลในการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือค่ะ Use Case ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 Use Case ด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นลงทะเบียนเข้าใช้งาน ลงชื่อเข้าใช้งาน ดูข้อมูลที่แสดง แก้ไขข้อมูล บันทึกข้อมูล วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของบทความ โหวตให้คะแนนความน่าเชื่อถือของบทความต่างๆ โหวตความคิดเห็นของผู้ใช้งานต่อบทความ แสดงความคิดเห็น และโหวตให้คะแนนความน่าเชื่อถือของความคิดเห็นผู้ใช้อื่น ข้อกำหนดซอฟต์แวร์นะคะ ก็จะมีเป็น functional requirement ก็คือสิ่งที่ผู้ดูแลระบบสามารถทำได้ก็จะมีดังนี้ค่ะ ผู้ดูแลระบบสามารถเรียกดูข้อมูลได้ แก้ไขข้อมูลได้ บันทึกข้อมูลได้ค่ะ ส่วนผู้ใช้ระบบเนี่ยก็จะสามารถเรียกดูข้อมูลได้ วิเคราะห์ข้อมูลได้ โหวตความน่าเชื่อถือของบทความได้ แสดงความคิดเห็นได้ และสุดท้ายก็คือโหวตให้คะแนนความคิดเห็นได้ค่ะ ต่อมาจะเป็น non-functional requirement นะคะ ก็จะมี availability ก็คือเว็บไซต์สามารถเข้าใช้งานได้เกือบตลอดเวลา แล้วก็จะเป็น maintainability เว็บไซต์จะมีการ monitor เป็นประจำทุกวันทั้งหน้าเว็บเพจและระบบในเว็บไซต์ค่ะ ต่อมาจะมี security ก็คือเว็บไซต์มีการส่งข้อมูลแบบ HTTPS นะคะ แล้วก็มีการ encrypt ข้อมูลเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็น usability ค่ะ ระบบเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อการทำงานและการจัดเก็บข้อมูลประเภท text ผู้ใช้งานเนี่ยจะสามารถเข้าใจระบบได้อย่างง่ายดายค่ะ และระบบก็สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกด้วย เนื่องจากเป็นเว็บไซต์แบบ responsive ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่รองรับเลยค่ะ
ผู้จัดทำได้ดำเนินงานตาม Life Cycle ของ Microsoft Azure ขั้นตอนแรก Business Understanding เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาข่าวเท็จทางการแพทย์บนสื่อสังคม รวมถึงผลที่ตามมาของการรับข่าว การเผยแพร่ข่าวที่เป็นข้อมูลเท็จ ผู้จัดทำจึงได้คิดวิธีแก้ไขปัญหา โดยคิดค้นระบบตรวจสอบข้อมูลเท็จขึ้น เพื่อป้องกันผู้ที่ให้ความสนใจแก่ข่าวทางการแพทย์จากข้อมูลเท็จที่อาจก่อให้เกิดอันตรายในวงกว้างได้ ขั้นที่ 2 Data Acquisition and Understanding ผู้จัดทำนะครับได้ใช้เทคนิค Web Scraping ในการเก็บข้อมูลจากเว็บไซต์ เพื่อให้ได้ข้อมูลตามที่ต้องการ โดยมีโค้ดตัวอย่างดังนี้ครับ และนี่ก็คือโค้ดตัวอย่างของการทำ Web Scraping นะครับ จากการสืบค้นแหล่งข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆ ทำให้ค้นพบเว็บไซต์ของข้อมูลที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ คุณสมบัติของการเลือกเว็บไซต์ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ คือ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมความรู้จากแพทย์เฉพาะทางในด้านต่างๆ ได้ร่วมมือกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง มีเอกสารอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างชัดเจน โดยเราได้เลือกจากเว็บ medthai.com รวบรวมได้ทั้งหมด 118 บทความ คุณสมบัติการเลือกเว็บไซต์ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ คือ บทความไม่ได้มีการกล่าวถึงแหล่งที่มาอย่างชัดเจน อีกทั้งเว็บไซต์ไม่ได้ถูกกำกับดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีการระบุตัวตนของผู้จัดทำเว็บไซต์ ได้แก่ ดอกแก้ว .wordpress.com และแบ่งปันสาระ จาก 2 เว็บไซต์ ผู้จัดทำทำการรวบรวมได้มาทั้งหมด 109 บทความ ขั้นตอนที่ 3 Modeling เป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเทคนิคทาง Machine Learning หรือ Data Mining โดยประกอบด้วย 3 กระบวนการ กระบวนการแรก Feature Engineering เราได้ทำการทำ Feature Selection คือการนำฟีเจอร์ต่างๆ มาทดสอบสมมติฐานความสัมพันธ์ หรือ Chi-square Test เพื่อทดสอบฟีเจอร์ต่างๆ ว่ามีความสัมพันธ์กับความน่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือของบทความหรือไม่ โดยมีการใช้ library Chi2Gency เพื่อทดสอบถ้าค่า p-value น้อยกว่า 0.5 จะปฏิเสธ H0 หรือหมายความว่าฟีเจอร์นั้นมีความสัมพันธ์กับความน่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือของข่าว แต่เนื่องจากบางฟีเจอร์ประกอบไปด้วยเลขศูนย์จำนวนมาก จึงไม่สามารถทำการทดสอบด้วย Chi-square ได้ จึงต้องแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปของ 0 และ 1 หรือแปลงให้อยู่ในรูปของดัมมี่ โดย 0 คือข้อมูลนั้นเท่ากับ 0 และ 1 หากข้อมูลนั้นมากกว่า 0 จากนั้นทำการหาค่า information gain คือผลต่างของความไม่เหมือนกันของข้อมูลระหว่างข้อมูลเดิม และข้อมูลเมื่อมีฟีเจอร์นั้นๆเข้ามา โดยได้ผลลัพธ์ของการทดสอบออกมาดังนี้ ตัวอย่างการกระจายข้อมูลโดยใช้ box plot จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ มีการกระจายข้อมูลที่ต่างกัน ต่อมาเราได้ใช้เทคนิค TF-IDF มาสร้าง Word Cloud เพื่อให้เห็นคำสำคัญในการแบ่งระหว่างข้อมูลที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ โดยรูปนี้คือคำสำคัญในเนื้อหาของข้อมูล จะเห็นได้ว่าประกอบไปด้วยคำว่าความร้อน น้ำเกลือ น้ำเต้าหู้ สิงคโปร์ ประกอบด้วย การรำลึก สิ่งยั่วยุ และอื่นๆ รูปถัดมาคือคำสำคัญในชื่อของบทความ จะเห็นได้ว่าประกอบด้วยคำว่า ประโยชน์ กาย น้ำเกลือ ต่อมทอนซิล ต้องห้าม และอื่นๆ โดยทางผู้จัดทำได้เลือกคำจากการทำ Word Cloud ได้แก่คำว่า ประโยชน์ และต้องห้ามจากชื่อของบทความ เพื่อนำมาทำเป็นฟีเจอร์ใหม่ให้กับข้อมูล จากนั้นทำการนำข้อมูลมาลดมิติให้เหลือ 2 มิติ โดยใช้เทคนิค T-Distributed Stochastic Neighbor Embedding หรือ TSNE โดยการเปรียบเทียบข้อมูลที่มีความคล้ายคลึงกันในมิติของข้อมูลที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เพื่อนำความคล้ายคลึงมาคิดว่าจุดจุดนั้นจะมีความใกล้เคียงกับข้อมูลอีกจุดมากน้อยเพียงใด เพื่อที่จะทำให้มิติของข้อมูลเหล่านั้นมีมิติที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยได้ผลลัพธ์ออกมาดังรูป ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการแบ่งของข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และไม่น่าเชื่อถือได้อย่างชัดเจนพอสมควร กระบวนการที่ 2 Model Training ผู้จัดทำได้ทำการ Split Test ข้อมูล แบ่งข้อมูลเป็น Training Set 70% และ Testing Set 30% และได้ใช้แบบจำลองอัลกอริทึมทั้ง 5 ประเภท ดังนี้ประกอบด้วย Support Vector Machine K-Nearest Neighbor Decision Tree Logistic Regression และ XGBoost กระบวนการที่ 3 Evaluation เป็นการประเมินผลหลังวัดประสิทธิภาพของข้อมูลที่ทำนายเทียบกับข้อมูลจริง ได้ผลลัพธ์การวิเคราะห์ออกมาดังนี้ โมเดล Support Vector Machine มีค่า Precision 88% Recall 87% F1 87% โมเดล K-Nearest Neighbor มีค่า Precision 87% Recall 87% และ F1 Score 87% โมเดล Logistic Regression มีค่า Precision 86% Recall 86% F1 Score 85% โมเดล Decision Tree มีค่า Precision 84% Recall 84% และ F1 Score 84% และโมเดลสุดท้าย XGBoost มีค่า Precision 81% Recall 81% และ F1 Score 81% ผลการดำเนินงาน ROC Curve แสดงค่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลที่ทำนายถูกและทำนายผิด หากเข้าใกล้ 1 แสดงว่าแบบจำลองอัลกอริทึมนั้นมีประสิทธิภาพ จากรูปจะเห็นได้ว่า SVM หรือ Support Vector Machine เข้าใกล้ 1 มากที่สุด ตารางสรุปค่าความถูกต้องจากแบบจำลองทั้ง 5 อัลกอริทึม ได้ผลลัพธ์ว่า ทั้ง Support Vector Machine และ K-nearest Neighbor เป็นอัลกอริทึมที่มีการวิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นยำที่สุด
ตัวนี้จะเป็นต้นแบบเว็บแอปพลิเคชันหรือว่าตัว Mock up นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าแรกของระบบค่ะ หน้าเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับผู้ใช้ที่เป็นสมาชิกของระบบอยู่แล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งานระบบได้ปกติเลยค่ะ ส่วนผู้ใช้คนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของระบบเนี่ย ก็จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนค่ะ โดยใส่รายละเอียด ดังนี้ค่ะ มีอีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน และชื่อผู้ใช้ค่ะ หลังจากการกดยืนยันแล้วนะคะ ระบบก็จะ เด้งหน้าต่างการลงทะเบียนสำเร็จมาค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดชื่อผู้ใช้และอีเมลที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ค่ะ หน้าแสดงข้อมูลของระบบนะคะ เมื่อผู้ใช้งานกดเรียกดูข้อมูลตามหัวข้อต่างๆแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาในหน้าแสดงข้อมูลของระบบค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ ก็จะมีการบอกหัวข้อข่าวว่าเป็นหัวข้อข่าวอะไร มีเนื้อหาข่าวเป็นยังไงบ้าง และสุดท้ายนะคะ จะมีผลจากการวิเคราะห์ของระบบอยู่ด้วยค่ะ ว่า มีโอกาสเป็นเท็จกี่เปอร์เซ็นต์ หน้าแสดงความคิดเห็นนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ ให้ผู้ที่เป็นสมาชิก ของระบบสามารถแสดงความคิดเห็นต่อบทความที่ตนสนใจได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ใช้งานระบบเนี่ยสามารถ กด ให้คะแนนความคิดเห็นต่อความคิดเห็นอื่น ๆ ที่อยู่ในระบบได้ด้วยค่ะ หน้าวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของบทความนะคะ ผู้ใช้ที่ต้องการวิเคราะห์ข่าวที่น่าสงสัยนะคะ จะต้องกรอกรายละเอียดตามที่ระบบต้องการค่ะ ใส่ URL ที่ต้องการวิเคราะห์ ใส่หัวข้อข่าว ใส่เนื้อหาที่ต้องการวิเคราะห์ และถ้ามีรูปภาพเนี่ยก็สามารถ อัปโหลดขึ้นมาด้วยได้ค่ะ หลังจากการกดยืนยันนะคะ ระบบก็จะทำการประมวลผลค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นความน่าจะเป็นที่ข่าวนั้นจะเป็นเท็จกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมีปุ่มให้ผู้ใช้เนี่ยลงคะแนนความถูกต้องของการวิเคราะห์โดยระบบเราค่ะ ก็จะ ให้ลงคะแนนความถูกต้องเป็นผู้ใช้เนี่ย เชื่อว่าบทความนี้ มีความน่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าเชื่อถือค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าแก้ไขข้อมูลในระบบค่ะ ก็จะเป็น ของผู้ดูแลระบบนะคะ ผู้ดูแลระบบเนี่ยสามารถกด เลือกแก้ไขข้อมูลได้ แล้วก็ เลือกแก้ไขตามหัวข้อข่าวที่ขึ้นมาในหน้านี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นหน้าการบันทึกข้อมูลของผู้ดูแลระบบค่ะ หน้านี้ก็จะ คล้ายๆกับของ ผู้ใช้งานเลยค่ะ ที่ ให้วิเคราะห์ข่าวที่น่าสงสัยได้ค่ะ หัวข้อที่ 5 บทสรุปและการพัฒนาต่อ ระบบตรวจสอบข้อมูลเท็จทางการแพทย์ได้พัฒนา Classification Model ด้วยเทคนิค Machine Learning และ NLP ในการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นที่ข่าวหรือบทความนั้นๆจะเป็นเท็จ โดยใช้ข้อมูลที่จัดเก็บมาจาก 3 เว็บไซต์ที่สนใจด้วยกันค่ะ ทั้งข้อมูลที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือรวมทั้งสิ้น 227 บทความ ผู้จัดทำได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ให้กับข้อมูลโดยการทำ Word Cloud และหลังจากได้ผลลัพธ์ออกมา ทางเราก็ได้เพิ่มฟีเจอร์คำเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ค่ะ ได้แก่คำว่าประโยชน์และคำว่าต้องห้าม โดยทั้งสองฟีเจอร์ที่ผู้จัดทำได้คิดค้นขึ้น มีความแตกต่างกับงานวิจัยที่ได้ศึกษามาก่อนหน้าค่ะ เพื่อนำมาใช้ทดสอบกับแบบจำลองอัลกอริทึมของ Machine Learning ที่ผู้จัดทำได้เลือกไว้ จากการทดลองการใช้แบบจำลองอัลกอริทึมทั้ง 5 นะคะ ได้ผลสรุปว่า Support Vector Machine และ K-Nearest Neighbor มีความแม่นยำสูงสุด ร้อยละ 86.96 ค่ะ